ที่คุ้มพญาซอรีสอร์ทอำเภอเมืองสมุทรสงคราม จังหวัดสมุทรสงคราม กรมทางหลวงได้มีการออกแบบสร้างทางหลวง สี่ ช่องจราจร บนทางหลวงหมายเลข สามศูนย์เก้าสาม สายท่าน้ำสมุทรสงคราม ปากท่อ นายสมบูรณ์เทียนธรรมชาติ ผู้อำนวยการสำนักสำรวจและออกแบบ เชิญประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ที่ทางหลวงสายนี้สร้างผ่าน จึงได้เชิญประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาร่วมออกแบบ แสดงความคิดเห็นในการสร้างถนนเส้นนี้ เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมเห็นชอบในความคิดเห็นที่เหมาะสม เพื่อไม่ให้เกิดกระทบกระทั่งกับประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อนที่จะมีการก่อสร้างถนนเส้นทางดังกล่าว โดยได้ว่าจ้างบริษัทที่ปรึกษาพิธีกรของกรมทางหลวงมาร่วมอธิบายสร้างความเข้าใจ เพื่อให้ประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเห็นชอบในการสร้างถนนและร่วมในการออกแบบถนนทางหลวงสี่ช่องจราจรบนทางหลวงหมายเลข สามศูนย์เก้าสาม สายท่าน้ำสมุทรสงครามปากท่อครั้งที่หนึ่ง ก่อนที่จะมีการอนุมัติการก่อสร้างเส้นทางดังกล่าว และอยากจะให้ประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องถนนเส้นนี้ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นและแก้ไขการสร้างแบบการสร้างถนนสายนี้ ก่อนที่จะมีการอนุมัติในการก่อสร้างจริง เพื่อให้ประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เห็นชอบในการออกแบบครั้งนี้ด้วย